प्रथमं शैलपुत्री च द्वितीयं ब्रह्मचारिणी तृतीयं चन्द्रघण्टेति कूष्माण्डेति चतुर्थकम्। पञ्चमं स्कन्दमातेति षष्ठं कात्यायनीति च सप्तमं कालरात्रीति महागौरीति चाष्टमम्।
ทุกวันนี้มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้คนที่มีความทุกข์ ความลำบาก และคนที่ยังมีความหวัง หันไปพึ่งพิงกับสิ่งที่เรียกว่าผีสางเทวดา ชนิดที่เรียกได้ว่าสิ่งใดที่มีคนบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะยกมือท่วมหัวเข้าไปกราบไหว้บูชา ด้วยศรัทธาและความหวัง สิ่งที่มองไม่เห็นที่เรามักเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไม่น้อย ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความหลงผิดของมนุษย์มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว ความคิดเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ในทุกยุคทุกสมัย ปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีตำหนักร่างทรงเกิดขึ้นมากมาย และที่สำคัญระยะหลังมีคนที่มีอายุน้อยเป็นร่างทรงมากขึ้น ในพิธีไหว้ครูของตำหนักร่างทรงพระศิวะที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีร่างทรงจำนวนมากเดินทางมาจากทั่วสารทิศ
शत्रूणां भयवर्धिनी प्राच्यां रक्षतु मामैन्द्री आग्नेयामग्निदेवता। दैवी कला भवेत्तस्य त्रैलोक्येष्वपराजिता जीवेद्वर्षशतं साग्रम् अपमृत्यु विवर्जिता।
ล้วนแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงาม บางคนเรียกว่างานชุมนุมเทพ บางคนบอกว่าเพิ่งได้รับการเชื้อเชิญให้เป็นร่างทรง เพราะมีสิ่งที่เรียกว่ามีองค์ สุธีราฤกษ์โภคีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีอาชีพค้าขายในร่างทรงของพระแม่อุมาเทวี มาเป็นเวลา สาม ปีแล้ว เพียงเพราะได้รับการทักจากร่างทรงที่เธอเคยไปกราบไหว้
นะครับแต่วันนี้
มานานเนี่ยครับ
ไม่มากก็น้อยครับเราน่าจะ
ครับ
ได้รู้
เออเริ่มเป็นมายังไงฮะถึงเข้ามา อ๋อ ก็เริ่มปฏิบัติใจ
โทรไปสอบถามวัด
เริ่มจากว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีมีมีองค์ในก็คือไปไหว้ค่ะ
ได้ ทำ
ไปไหว้พระแม่เป็นรูปพระแม่ศรีธรรมเทวี
ยก
ก็คือไปกราบไหว้ท่าน
ไม่ใช่คนร่ำรวย
พอหลังๆมา
แต่ทุกวันนี้
รู้สึกว่าความรู้สึกตัวเองเหมือนเหมือน
ผมก็ อยู่ในฐานะ
มันมีสิ่งใดอยู่อยู่ข้างในอะค่ะซึ่งมันไม่ใช่เรา แล้วพอดีว่าพอเรามาทำพิธีบวงสรวง
วิธีการเปลี่ยนแปลง
มาทำพิธีบูชาแบบนี้ค่ะถึงได้รู้ว่าตัวเองอะมีมียานข้างในคือแม่เขามาแสดงให้รู้ว่าข้างในคือเราเป็นใครอะค่ะ
สิ่งนะครับผมในฐานะวัดเมืองก็ฝากไว้สักเดียวนะครับในเรื่องของธรรมะกัน
ถึงได้รู้
เมื่อก่อนมีความเชื่อไหม
นะครับเดี๋ยวเราจะได้เวลาเป็นสุภวะมงคลฤกษ์
ไม่เชื่อเลยค่ะแต่ก่อนไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้เลย
ถ้าบรรดาสายานุศิษย์นะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึงก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับก็ม
ไม่เคยดูหมอดูไม่เคยดูอะไรจนจนมาเกิดขึ้นกับตัวเองถึงได้เชื่อว่าจริงๆนี้มันมีจริง
ครับแล้วมันมีผลอะไรกับชีวิตบ้างครับ
า
ถามว่ามีผลอะไรไหม
มาเช่าบูชาพวงมาลัยที่จะถวายแด่องค์พ่อพระศิวเทพองค์พระศิวเทพนี้กำเนิดเกิดมาเป็นเทพนะครับเป็นพระที่สร้าง
เราคิดว่ามันดีขึ้นนะคะ คิดว่าเดินเราเราปฏิบัติเราเดินทางสายนี้เราทำทำให้กับแม่ข้างในรู้สึกว่าเราดีขึ้น ชีวิตการงานการอะไรเราทุกอย่างเราดีขึ้น
องค์พระนารายณ์เป็นพระผู้ปราบที่เข็นให้กับ
ก็ขออะไรก็สำเร็จหมดทุกอย่างค่ะถึงได้ถึงได้ปฏิบัติถึงปีก็มาปฏิบัติ
องค์พระคงคาน้ำเป็นพระผู้ให้แด่มนุษย์
เวนะเอหิธัมมา นุภาเอหิมา เรมานะอาคัจฉายะอาคัจฉาอีทรงอูทรงอูทรงโอทรงอาทรงอินทรงอาทรง
พระคทนจุนเหลา ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นเจ้าตำหนักในร่างทรงของพระวิษณุ เขาบอกว่าเป็นร่างทรงมาเจ็ดปีแล้ว สิ่งที่ทำคือการเชิญชวนให้คนอยู่ในศีลธรรม
พิธีกรรมวันนี้คือพิธีกรรมเขาเรียกว่าไหว้ครู ไหว้ครูไหว้ครูใหญ่ครับพิธีไหว้ครูใหญ่ครับ
ผลดีของของของการ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนก็คือทำถวายครูบาอาจารย์ที่ศิษย์มีครูบาอาจารย์ก็มีพิธีไหว้ครูครับ ครับวันนี้ก็คือต้องถึงได้จัดพิธีไหว้ครูขึ้นมาครับ
ครับสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้ร่างทรงจะมีอายุน้อยนี่เป็นยังไงฮะความรู้สึก
ครับ ก็ตัวนี้สิ่งสิ่งที่ว่าร่างทรงมีอายุน้อยก็ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ทุกๆพระองค์ท่านเมตตานะฮะท่านเมตตาร่างสังขารคือการสร้างบารมีกันครับคือการปฏิบัติสวดมนต์ภาวนานะครับคือปฏิบัติในสิ่งที่ดีแล้วก็ จะ ท่านก็เลยมีจิตเมตตาที่ว่าให้เราช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
ครับจากเดิมจากเดิมเนี่ยฮะในเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะฮะของร่างทรงเนี่ยเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้คน มนุษย์นะฮะเขาจะหันมานับถือทางสายเทพกันเยอะนะครับเพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมาแล้วก็คือสายเทพท่านจะ ลงมา เมตตาโปรดมนุษย์มากขึ้นครับ
อืมครับแล้วกิจกรรมหลักๆของที่นี่ทำอะไรครับ
ครับ ก็คือให้สวดมนต์ปฏิบัติสวดมนต์ครับให้ถือศีลห้าปฏิบัติหลักๆนะครับให้ถือศีลห้าปฏิบัติแล้วก็ให้สวดมนต์ให้ กินมังสวิรัติบ้าง ถือศีลศีลห้าให้เคร่งครัดครับแล้วก็ปฏิบัติในสิ่งที่ดีก็จะมีสิ่งที่ดีเกิด ทุกๆร่างไปครับ
นะครับในวันนี้องค์พระศิวเทพและก็องค์พ่อนารยาได้ประทับณร่างสังขารนะครับขอท่านว่าจะ
เริ่มสอนเริ่มให้หัดร้องหัดเขียนหัด องค์การ หลังจากนั้นพอหัดได้พอสมควร
นอกเหนือจากความเชื่อความศรัทธาในร่างทรงแล้ว ปัจจุบันผู้ที่เป็นร่างทรงต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อบ่งบอกให้เห็นถึงความเคารพ ซึ่งแท้จริงแล้วเสื้อผ้าที่ร่างทรงนำมาสวมใส่นั้น มาจากจินตนาการและภาพวาดนั่นเอง
ก็ผมก็จะดูจากหนังที่ว่าเป็น สายเทพทางสายเทพบ้างรูปภาพบ้างที่ท่านเขาแต่งทางสายฮินดูอินเดียนะฮะทางนะนั่นแหละสายเทพครับ นะครับ แต่ก็คือจะเน้นสีขาวนะครับ
ก็ขอสายพยานพระต่างนั้นก็ได้มาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ ถ้าวันนี้ เสียงของครูวัดก็แหบแห้งนะครับก็อาจจะร้องไม่ไหวนะครับก็ขอฝากความมาภัยไว้ณที่นี้ด้วย
มีคนจำนวนมากบอกว่าไม่สบาย เพียรพยายามจะรักษาอย่างไรก็ไม่หาย กินยากันเป็นปี ผ่าตัดกันเป็นประจำก็ไม่หาย ดังนั้นหนทางแห่งการแก้ไข ก็เลยหนีจากทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ มาเป็นไสยศาสตร์ หาร่างทรงองค์เทพกันไป หายก็มี ไม่หายก็มี เพราะถ้าโชคดี พบกับผู้มีภูมิความรู้จริงๆ ก็คงจะหาย แต่ถ้าพบผู้แอบแฝง แอบอ้างมาหากิน ก็คงจะเสียเงินมากกว่าจะหาย สิ่งหนึ่งที่มักจะพบเห็นมักได้แก่ถูกทักทายว่ามีองค์ และจะต้องครอบขันครูรับองค์เทพไปบูชา มิฉะนั้นจะไม่หายป่วย บางทีอาจถึงตาย คนเรามาถึงขั้นนี้มีหรือจะไม่ยอม ส่วนใหญ่จะยอมรับขันกันเพราะอยากหายและอยากรวย ดังนั้นเมื่อถูกทักว่ามีองค์ ก็อย่าเพิ่งหลงดีใจ เพราะอาจจะเป็นก้าวแรกที่ท่านจะต้องเสียเงินให้แก่ตำหนักนี้อีกเรื่อยๆ เช่น การครอบขัน งานไหว้ครูเป็นต้น ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าท่านมีองค์ หรือว่าถูกหลอก
अपमृत्यु विवर्जिता। देहान्ते परमं स्थानं यत्सुरैरपि दुर्लभं प्राप्नोति पुरुषो नित्यं महामाया प्रसादता।
लभते परमं रूपं शिवेन सह मोदते। ॐ।